ป๊าด แกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน
โอ้
ได้เบิดบ่พ่อดำ
เอาเลย โอ้ย พู้นน่ะ แกงหน่อไม้ไร่ครับ
โอ้ ตัวเลยพี่น้องนะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ แกงหน่อไม้ครับ โอ้ย เบิ่งอ้ายตวดๆ ครับ ยามมื้อแลงมื้อนี้แซ่บๆ ครับ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ครับมื้อนี้ ไป แกงใส่ผักหวานแหน่ หมากบวบแหน่ครับ มื้อนี้หิวข้าวแฮงแล้ว
ติบข้าวล่ะ ติบข้าว ติบข้าว
พี่ครับ ติบข้าวเฮา เกิดติบข้าวระเบิดถามหาแล้ว <laughs> แกงใส่ผักหวานครับ แกงหน่อไม้ไร่ แซ่บจักโลกระเบ้อ โอ้ พุ่นน่ะ เบิ่งยอดผักหวานครับ หอมผักกะแยงห้วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งตอนหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เอาคำใหญ่ๆ เด้อ แกงหน่อไม้เป็นของมักระเบ้อครับ หน่อไม้พลอยๆ ให้จักโลครับระเบ้อเฮามื้อนี้
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเลย โอ้ พี่น้องเบิ่ง ทั้งฮ้อน
ครับ
ปั้นใหญ่ๆ ครับ ข้าวก็ฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน แซ่บสุดยอด ไผแซ่บกว่ากัน กรอบแฮง หน่อไม้ไร่เริ่มยาวแล้วครับนี่
เฮ็ดมายากล
พ่อดำกินเบิดเพิ่นสิให้ <laughs>
บ่หายหรอก
อีหลีบ่ เอ้าพ่อดำกินเบิดครับ
บ่เบิด
น้ำเข้มข้นขนาดที่เขียวๆนี่เป็นน้ำยานางครับ เฮ็ดหยังเฮ็ดรอ รอแล้วบ่ เข้า
เฮ็ดหัวโล้น
เฮ็ดหัวโล้น มาแซ่บๆครับแล้ววะน่ะแม่ๆ FC เพิ่นว่า
จำกัน
แซ่บบ่น้องกันว่าซั่น
พี่น้องจำกันกับพ่อดำได้บ่น่ะ ในชิดจำได้มั้ง
บรรยากาศยามแลงๆครับมื้อนี้ ใส่ข้าวเบื่อ มันก็เลยข้นพี่น้องครับ คำนี้ฝากพี่น้อง FC ครับนี่ระเบิดเสียวคำใหญ่ๆเพื่อพี่น้องเพิ่นว่า โอ้ยวางนี่มันยังฮ้อนอยู่ระเบิด
จะนั่ง อื้อหือ
ของมักบ่าวระเบ้อครับแกงหน่อไม้ เงินเลยคือถอย คือถอยไปนี่
บ่ถอยเด้
ยังสู้อยู่ แซ่บๆ ยามมื้อแลงครับมื้อนี้ ใส่กับบรรยากาศฝนตกรินคือเก่า สามมื้อ สี่มื้อแล้วครับ ตกมานี่
สิดึกแล้ว
เฮ็ดได มันสิมืดแล้ววะ ฉันว่าผิด บ่จักฮอดมืดแล้วบัดนี้ มันสิมืดครับ ผักหวาน
เบิ่งท้องกันก็ดีกว่าเด้อ มื้อวานกันกินปลามา กินปลานิล
ครับบ่
อิ่มแล้ว ทำกิน อิ่มแล้ว
คือกะอิ่ม อย่าตบท้อง ท้องสิแตก แซ่บๆ จากโลกมื้อนี้
หายไปแล้วเด้
บ่ทันละยินเลย ทางระเบิดยังหอนอยู่ครับพุ้นนะ คำใหญ่ๆ เลยครับเบิ่ง <laughs> อิ่มเลยบ่ อีกคำหนึ่ง <laughs> ระเบิดอิ่ม แม่นกไปไสมื้อนี้คือบ่มานำ หืม
นกไปโรงเรียน
แม่นแต่บ่
แม่น
ทางพ่อดำก็อยากอยู่กันละ <coughs> นั่น ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
แต่มื้อนี้พ่อดำบ่ได้ไปโรงเรียน
แม่น ยอดผักหวานคือยาวแท้ พุ้นนะ แบบทุบโป๊ะครับมื้อนี้ เฮ็ดได้ครับ
นอน จ้ำ
จ้ำน้ำนัวมันครับ
น้ำนัวบอกว่าแซ่บมาก
โอ้โห หอมผักขะแยงขนาดครับ
น้ำเปล่า
ผมจะปิดติ๊บข้าวก่อน
ไม่ต้องเปิดน้ำเปล่า
เอาเบิ่งอีน้ำบ่ กินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำครับ เอา ทางพ่อดำนี่ยังขออีกอยู่ครับ เบิ่นซะก่อนนะ เล็มใส่ทั้งหน่อไม้ครับ
พ่อจะบอกว่าหน่อไม้นะครับ เหลือครึ่งนี้ แต่มันยังใบน้อยเด้อ เหลือหลาย เพิ่นกินเกือบเบิดไหม ใช่ไหมพ่อดำ
แม่น แต่ว่ายังแซ่บอยู่ครับ
พ่อดำ ยังบ่เซาอีกเหรอ
มันหยุดบ่ได้หั่นนะ เบิ่งนะ ข้นๆ พอดีฝนมา ใส่ทั้งเห็ดบดนำครับมื้อนี้ เห็นบ่ เห็ดบด ใส่เห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งครับ ข้าวผมกำลังงามเลยครับ ทางบ้านพ่อดำ แต่บ่แม่นข้าวพ่อดำดอกครับ ข้าวไผ เบิ่งก็จักอยู่ ข้าวเขาเจ้า บรรยากาศยามมื้อแลงครับ มื้อนี้บ่มีแดดเลยมื้อนี้
แม่น มีแต่ฝน
มีแต่ฝน ระเบิดไปทำบุญอยู่ ไปใส่บาตรอยู่มื้อนี้
ไป
น่า ระเบิดก็ไปใส่บาตร เป็นบุญห่อข้าวสลากหรือว่าข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะ ตามประเพณี สำหรับมื้อนี้ครับ แกงหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ย มาฝากพี่ตอนน้องเฮา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆรวยๆ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ พ่อดำก็ตอบทุกๆคอมเมนต์เลยพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ